สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ ก็ได้เตือนน้อง อีกคนหนึ่งไปนะครับเกือบโอนก่อนเช่นเดียวกันนะครับก็ตามภาพนะก็คล้ายๆกันหมดนะครับอันนี้ก็บริษัทของอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือเครียดเป็นกังวลนะครับเงินก็ยังไม่ได้นะฮะ พอจะยกเลิกมันบอกให้โอนเงินไปก่อนนะครับตามภาพเนี้ยนะใครที่เจอภาพนี้อยู่ก็สังเกตด้วยแล้วกันนะครับพวกนี้มันเป็นพวกมิจฉาชีพหมดแหละนะครับที่จะโอนเงินก่อนนะครับพี่ไม่ต้องซีเรียสเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องจิตตกเงินเราก็ยังไม่ได้จะอะไรขนาดนั้นนะนะครับมีแต่เสียก่อนด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าค่าเอกสารค่าทำสัญญาเนี่ยคุณโดนก่อนแล้วนะหลักร้อย สามร้อยกว่าสี่ร้อยอย่างเงี้ยคุณโดนแน่นอนโดนก่อนเลยนะครับแล้วคุณก็จะไปเจอต่อนะครับตอนกรอกรายละเอียดกรอกผิดอย่างงู้นอย่างนี้ยกเลิกนะครับ โอ้ให้จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดกู้อย่างเงี้ย ตายดีกว่านะครับคุณไม่ต้องเครียดหรอกนะครับคุณไม่ต้องเครียดเลยไอ้เรื่องพวกเนี้ยนะครับมันเป็นพวกมิจฉาชีพอยู่แล้วนะคุณอย่าไปเสียเงินโอนก่อนเลยนะครับมันมันไม่ใช่อ่ะนะครับ เรื่องหลักฐานอะไรเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเครียดนะครับหลายๆคนน่ะเครียดมากนะครับเรื่องหลักฐานเนี่ยก่อนที่จะเครียดเรื่องหลักฐานเนี่ย ผมว่าเครียดตอนที่คุณจะโอนเงินมากกว่าเนี่ยนะครับว่าโอนไปตั้งเท่าไหร่กันแล้วอ่ะ บางคนอ่ะหมื่นยังไม่จบเลยนะครับหวังว่าจะได้เงินก้อนเงินก้อนโอนไปโอนมาเนี่ยหลายหมื่นนะครับเท่ากับเงินที่มันจะกู้เลย นะเท่าเงินที่เราจะกู้อ่ะคิดดูดิ เออถ้าเรามีขนาดนั้นเราไปกู้เพื่ออะไรอ่ะถูกไหม เราต้องคิดดินะครับถ้าเรามีเนี่ยเราจะไปกู้เพื่ออะไรเออแล้วโอนเงินก่อนอีกอ่ะโอ้จะไปหายืมเพื่อนยืมญาติพี่น้องมาโอนก่อนคิดดูสิ ไม่เอานะครับคุณคุณต้องเปลี่ยนใหม่นะนะครับเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะครับเปลี่ยนแนวคิดใหม่เลยไอ้เรื่องพวกนี้อย่าไปกลัวเลยผมเห็นหลายคนเนี่ยกลัวเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยเจอแบบนี้แล้วกลัวนะครับยกเลิก ยกเลิกต้องหาเงินมาจ่ายอย่างเงี้ยกลัวฟ้องร้องฟ้องศาลไม่เอาครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็อีกเรื่องนึงนะครับมีน้องก็ส่งมานะครับเนี่ยสอนกู้แอปจีนตามภาพเนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับไร้สาระเลยครับไม่เอาครับนะเดี๋ยวก็ได้ทักแชททักไลน์มาคุยกันอีกเสียเงินกันอีกนะครับเท่าไหร่อ่ะ เออค่าสอนอย่างงู้นอย่างนี้บิดแอปจีนโอนไปก่อนเรียบร้อย บล็อกหายหนีจบเสียเงินอีกแล้วเหรอ นะครับ เคสของผมคือนะครับ คนที่โดนนะครับผมจะสอนให้บิดอ่านะนะครับไม่ใช่ว่าตั้งใจไปสมัครแล้วบิดคนละเคสกันนะครับนะผมผมไม่อยากให้ใครแบบตั้งใจแล้วไปทำอย่างนั้นนะนะครับ คุณก็ดูดิโอ้โหคนอื่นเขาอยากจะรอดแทบตายนะครับแต่เราเนี่ยตั้งใจที่จะสมัครแล้วบิดอ่ะไม่เอานะครับเปลี่ยนใหม่นะนะครับคือไม่อยากให้ไปยุ่งอ่ะดีที่สุดแล้วนะครับที่เราพลาดพลาดกันเนี่ยเพราะมีการโฆษณาไงนะครับโฆษณาของพวกสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นมิจฉาชีพนะฮะ โฆษณาในด้านเรื่องเวลา เออเรื่องการชำระนะครับเก้าสิบเอ็ดวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่เราเจอกันอยู่นะครับถ้าไม่มีโฆษณาแบบนี้พวกเราไม่ไม่หลงกลแน่นอนนะครับ ที่เจอหลงกลเพราะแบบนี้เพราะโฆษณาเกินจริงนะครับแล้วก็โหโดนหลอกเรื่องดอกเบี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วโดนแฮ็กมือถืออีกต่างหากเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับนะปั่นป่วนคนรอบข้างไปหมดนะครับนะฮะแล้วก็สำหรับหลายๆท่านนะครับตั้งแต่ที่ผมไลฟ์สดมานะครับก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นทุกคนนะครับนะตั้งแต่ที่ผมไลฟ์สดเนี่ยในช่วงหนึ่งเดือนนะครับแต่ละคนเนี่ยก็เริ่มบิดนะครับ เริ่มที่จะทำความเข้าใจกับมันนะครับว่าปัญหามันเนี่ยต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะฮะ นะพูดคุยอธิบายกับคนรอบข้างนะครับของแต่ละคนเริ่มดีขึ้น นะแต่ละคนที่เพิ่งบิดนะครับตอนนี้ก็ไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ อ่าไอ้คนหนึ่งอาทิตย์ก็ไปแล้วสองอาทิตย์เวลามันจะผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะครับ มันจะคอยช่วยนะครับ ช่วยเยียวยาจิตใจเรานะครับนะบางคนกลัวมากก็นิ่งก่อนครับพักได้พักครับนะฮะอ่าส่วนในเรื่องของการทำงานนะครับทำต่อไปครับไม่ต้องซีเรียสครับนะอย่ากังวลกับเรื่องนี้ให้งานเสีย นะผมย้ำเตือนมากเรื่องการทำงานของแต่ละคนนะครับนะต้องทำความเข้าใจกับตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะหลายๆคนเริ่มดีขึ้นอ่ะเริ่มดีขึ้นมากนะครับก็ผมก็เป็นกำลังใจให้แต่ละท่านละกันนะครับที่เจอพวกสินเชื่อเถื่อนอะไรแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็ยังจิตตกยังเครียดนะครับก็ค่อยๆปล่อยวางนะนะครับต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะก็จะไลฟ์สดอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันครับฝากแชร์คลิปด้วยกันโอเคครับสวัสดีครับ